นะคะยังต้องบอกว่าส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องคนไทย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมรวมไปถึงคนด่านหน้านะคะ ที่ช่วยน้ำท่วมที่ภาคใต้ค่ะ รวมไปถึงคนนี้นะคะ พี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะ บอกเลยนะคะว่านอกจากแจกของบรรเทาทุกข์แล้ว
ค่ะ
ยังแจกเงินให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเนื่องในวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะคุณผู้ชม
อืม
พูดประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะว่าน้ำไม่แห้งพี่บิณฑ์ไม่ยอมกลับไม่ยอมเลิกจริงๆค่ะ
ตอนนี้เป็นคนใต้ไปแล้วพี่บินเช็คอินอยู่ภาคใต้ยาวๆเลยเออ
จริง ไปกันหลายวันเลยนะคะ ขนาดบางพื้นที่น้ำแห้งแล้วนะคะ ก็ยังคงช่วยเหลือเยียวยาความเดือดร้อนเรียกว่าปักหลักอยู่ใต้มาเป็นเวลา สิบ วันแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ เราเคยเล่าไปว่าน้ำท่วมใต้ครั้งนี้มันมันหนักจริงมันสาหัสสากรรจริงๆนะคะพี่บินเนี่ยแกควักเงินส่วนตัวใช้ไปล้านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมยังไม่พอเลย
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ไม่พอที่จะบรรเทาความทุกข์ร้อน เลยขอแรงพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่พอจะมีกำลังเนี่ยค่ะบริจาคกันคนละเล็กคนละน้อย จนตอนนี้พี่บินรวบรวมเงินบริจาคได้หลายล้านบาทนะคะ
อืม ค่ะ
นำมามอบให้ครอบครัวที่รับความเดือดร้อนที่จังหวัดยะลาได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย กว่าครอบครัวค่ะ ครอบครัวละ สามพัน บาทนะคะ เหมาซื้อข้าวสารมา ห้าร้อย กระสอบ บะหมี่อีก ห้าร้อย กล่องนะคะ
โอ้โฮ
คือคือพี่บินเนี่ยตั้งใจนำเงินที่ได้มามอบให้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ที่เดือดร้อนกันเมื่อวานนี้เลยนะคะ ถือว่าทุกคนได้ร่วมบุญกันในวันพ่อไปด้วยนะคะ แล้วยังฝากขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนไทยที่ไม่เคยปล่อยมือกันเลยนะคะ ในวันที่เดือดร้อน เข้าใจว่าทุกครั้งเนี่ยที่เปิดรับบริจาคก็จะมีทั้งคนที่เข้าใจและก็คนที่ไม่เข้าใจด้วย ซึ่งพี่บินก็บอกว่าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าใครสบายใจอยากร่วมบุญกับพี่บินก็ทำได้เลยนะคะ เพราะรับประกันว่าทุกบาททุกสตางค์ส่งถึงมือผู้ประสบภัยแน่นอนเลยค่ะ
เรายิ่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากเท่าไหร่หลายหมู่บ้านเท่าไหร่ก็เรารู้สึกว่าสบายใจไม่ให้เขารออย่างน้อยหนึ่งปัจจัยก็สำคัญที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันต้องทำอ่ะมันไม่ทำมันช่วยไม่หมดไม่ได้หรอกต่อให้มูลที่จะเอามาสัก หกล้านเจ็ดล้านหรือจะเอาอะไรมาไงถ้าช่วยทุกพื้นที่ของปัตตานีมันก็ไม่มีทางหมดผมจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่รวมกันมาทั้งหมดให้กับพี่น้องประชาชนจะไม่เอากลับไปเลยและจะไม่ให้ติดอยู่ในบัญชีเลยจะเบิกทั้งหมดขอบคุณขอบคุณจากหัวใจผมเลยนะครับจะได้น้อยได้มากเท่าไหร่ผมก็ขอให้ขอให้ได้กลับมาแล้วก็นำไปให้พี่น้องประชาชน
ซึ่ง
โอ้โฮ
พี่บินก็ย้ำนะคะว่าจะใช้ทุกบาททุกสตางค์ให้ถึงมือ
ค่ะ เงินทุกบาทคุณดูสิถึงมือแบบพี่น้องประชาชนรับกับมือไป่เลย
จริงพ่อแม่พี่น้อง ใช นะคะ แล้วก็ขาล่องใต้กลับมานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ยะลาเนาะ
อืม
พ่อแม่พี่น้องที่ผ่านจังหวัดไหนเนี่ยพี่บินบอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะแจกทุกคนเลยนะคะคือทุกบาทที่ได้มาถึงมือพ่อแม่พี่น้องชาวใต้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือแจกทุกครอบครัวคุณผู้ชมเงินเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้จำนวนสูงมากแต่มันคือเป็นกำลังใจในการเยียวยาหัวใจในช่วงแบบสถานการณ์แบบนี้ได้ดีสุดๆเลยนะคุณผู้ชมเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ยังร่วมบริจาคได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปศึกษาข้อมูลได้ดีนะคะมันจะมีบัญชีปลอมมาด้วยของพี่บินก็ชื่อพี่บิณฑ์
ค่ะ เช็คดีๆก่อนอ้อ อืม
บรรลือฤทธิ์ตรงๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ้าว คุณผู้ชมขาจากเรื่องราวของน้ำท่วม
ค่ะ อืม